คุณฟิลเคยเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่า เขาเคยสาวเหน <laughs> จนกระดาษทิชชู่หมดจริงไหมครับ
ไอ้เหี้ยมึงไปคุยกันใน Pornhub เถอะไอ้สัสไปลงคลิปใน Pornhub เถอะคุย
คุณต้องตอบคนดูนะครับ
อ่าฮะผมผมเคยเริ่มเริ่มที่จะ
กำหำ จับหำ
พิสูจน์พิสูจน์ตัวเองนะฮะตอนนั้นก็ประมาณมสามเทอมสองนะฮะเริ่มที่จะว่าเฮ้ยกูต้องเปิดโลกแล้วอ่ะ
ต้องเปิดโลกกระทัดใหม่จากนั้นเลยเอามือ
เลยเปิดกางเกงนะ
เอามือนี่เอามือข้างไหนข้างข้างซ้าย
เออข้างขวาข้าง
ข้างขวานี่
ข้างซ้ายจะบริสุทธิ์ที่สุดนะ
ข้างซ้ายนี่ไว้ถือโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ข้างขวานี่คือ
มึงรู้ดีเกินไปเลย
<laughs> ถืออย่างนี้เลยแล้วข้างขวานี่คือเอามือเนี่ยเตรียมจับหำแล้วเตรียมแล้วแต่ แต่ยังนะต้องเลือกคลิปก่อนใช่ไหม เขาจะเลือกคลิปก่อนนะก่อนที่จะมือ
เปลี่ยนคำถามครับเปลี่ยนคำถามนะ
ออกเปลี่ยนคำถามคือเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องยองใย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
อ่ะมาถึงคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะคำถามนี้ครับเนี่ยครับ คุณฟิวคิดยังไงถึงมาทำบีทอ่า
อ่า นี่ก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะคือว่า
อ่า
ช่วงต้นปีเนี้ยมันเกิดการระบาดของโควิดใช่ไหมฮะ คือคนเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ยังไงครับ อ่า
แล้วจู่ๆวันหนึ่งผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาอยากทำอะไรใหม่ๆ
เฮ้ยก็เลย
ก็เลยลอง เออบีทแม่งทำไงวะเพื่อนแม่งก็บังคับให้กูทำมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ไอ้เพื่อนคนนั้นเนี่ยมันนิสัยน่าจะดีน่าดูนะ
แม่ง เออน่ะเฮีย
<laughs>
มันก็รู้ตัวดีแหละขำอยู่เนี่ย
ยังไงต่อครับเล่าให้คนดูฟังหน่อย
อืมผมก็เลยเข้าไปลองโหลดดูอืม
จากนั้น
ก็เป็น
ก็เลยแวะ Pornhub
เออนั่นแหละ
แวะ Pornhub นิดนึงแล้วก็
ระหว่างรอโหลดอ่ะมันโอ้โหเป็นกิกอ่ะ
มันเออมันโหลดนานก็แวะเข้า Pornhub แล้วก็
อืมได้สักสองเรื่อง
เออเอามือ
แบบดูกกนะกก
ก็เลยจากนั้นก็เอาเลยเอามือถูหำ <laughs> เอาเอาเข้าไปที่บีทเหมือนเดิม
พอเหอะไอ้เหี้ย อ่านะพอตอนนั้นก็ลองทำขึ้นมาปุ๊บเราก็มีเพลงในหัวแล้วเราอยากทำเพลงแนวแนวอะไรเราก็ทำเพลงตอนนั้นก็เป็นเพลงแบบ
อ๋อ
lo-fi กล่อมเป็นเพลงแบบ
อ่า
beat ช้าๆผสมเปียโนเราก็ลองทำดูตอนนั้นทำแม่งโอ้โหแบบเราเริ่มรู้ศักยภาพตัวเองแล้วเราทำเพลงได้วะ เราก็เลยอัพโหลดลงมาเลย
ก็เลย อัปโหลดลงปุ๊บจังหวะนั้น
ตอนนั้น จังหวะนั้นคนแม่งตกใจหมดเลยพี่ไปขโมยเพลงใครเข้ามาลง story เหรอไอ้สัส
คือกูอุตส่าห์เริ่มทำ
เออไอ้อะ แล้ว
โดนด่าเฉย
แล้วตอนนั้นเว้ยมันมีน้องคนหนึ่งอ่ะโคตรชอบเลยเขามากด
เอ้ย
กดหัวใจให้อ่ะกด story ปุ๊บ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 
กด กดหัวใจใน story รัวๆเลย
คือแบบ เราก็เริ่มมีแรงบันดาลใจไงที่จะทำเพลงต่อเว้ย
จากนั้นก็เลยเริ่มทำ
เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
จนไอตัวบังคับทำ beat อ่ะแม่งก็
ไอตัวบังคับนี่เป็นจุดจุดพลิกผัน <laughs>
<laughs> มันก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
มึงมึงทำ beat ได้เหรอวะเฮ้ยดีเลยแม่งก็ จ้างผมเลยฮะ
จ้างจากนั้นก็เริ่มมีรายได้จากการทำบีทนะครับ
ใช่ฮะรายได้ส่วนนั้นก็ทำให้ผมกอบกู้เอกราชได้
ได้ยังไงครับ
อ่าฮะ
ก็เริ่มมีรายได้จากการทำบีท
ก็เริ่มมีรายได้ทำบีทเข้าผมก็สามารถเอาไป หาหี
<laughs> ก็เลยเอาเงินไปลงอ่างแล้วก็อาบน้ำ
ลงลงลงอ่างอืม
อาบน้ำอาบนวดถูหำกันไป
ใช่
อ่า มีอะไรอยากบอกคนดูเพิ่มอีกไหมในการทำบีทอันนี้เรื่องการทำบีท
ก็ เรื่องการทำบีทนะถ้ารู้ตัวว่าตัวเองอ่ะพอมีศักยภาพในการจะทำบีทก็
อ่า
ลองลองดูฮะไม่เสียหายพอเราทำไปแล้วเราก็จะเริ่มรู้เว้ยว่าเราชอบหรือไม่ชอบ
อ่านี่คุณเริ่มมาจากบี basic ด้านดนตรีไหม
อืมผมก็ด้านดนตรีผมนี่ไม่มีเลยนะตอนผมเริ่มอ่ะ
นี่นะครับทุกคน ทำ beat ไม่มี basic ด้านดนตรีแต่ทำสามารถทำ beat หาตังค์ได้คุณคิดดูนะครับมาจากใจรักทั้งนั้นครับ
ใช่ ใช่ถ้าคนเราชอบฟังเพลงแล้วแบบอยากอยากอยากทำเพลงดูสักครั้งอ่ะบางทีเราก็ทำได้นะเราไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรเลยเกี่ยวกับดนตรีอ่ะเราแม่งทำ
อ่า อ่า
ทำตามความรู้สึกของเราอ่ะแล้วเพลงมันจะออกมาเพราะในแบบของเราเองนะ
เราอยากทำยังไงทำอย่างนั้นเลย
ทำเลยอยาก
ทำไปเลย
ทำอะไรทำไปเลยกองอยากใส่อันนี้ดังไปอยากใส่เปียโนเข้ากับหมอลำอะไรก็เรื่องมึง
อ๋อ <laughs> อย่างนั้นเลยเอ้ยคำถามมาเยอะ
ไม่ก็
คุณฟิลขึ้นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ขึ้นครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ครั้งแรกรู้สึกเก่งๆนะฮะ เวลาร้องก็จะจะมือจับเป้าตลอดเลยเพราะตอนนั้นยัง
เกรงๆอ่าคือเอามือ
ยังแบบยังคาใจกับเรื่องที่ยังดูไม่จบเมื่อเช้า
คือไม่ ไม่จับมงไม่จับไมค์คือจับหำตัวเองอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นยังนึกถึงพรทับไอ้เรื่องเมื่อเช้าเอ้ยกูดูเรื่องอะไรไปวะไอ้เหี้ยกูจำชื่อไม่ได้
โอ้ ก็เลยไม่สนใจคอนเสิร์ตแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำโรงเรียนแล้วก็จัดหนึ่งคอนหนึ่ง step เอาไม่ถึงขนาดนั้นนะคือยังไงครับเราเราเราประสบการณ์ไปครับ
โอ้ หยอกหยอกหยอก ประสบการณ์ตอนนั้นก็ร้องก็กดดันดีนะฮะไม่เคยขึ้นเวทีครั้งแรกนะฮะ
อ่า เป็นคอนเสิร์ตเล็กใช่ไหม
เป็นคอนเสิร์ตเล็กที่ใหญ่มาก
เป็นคอนเสิร์ตเล็กครั้งแรก <laughs> นี่เพลงใหม่แกสโนวาหรือเปล่า
เกสโนวา เออก็ลองไปติดตามอัลบั้มใหม่เลยฮะ
รอติดตามคนต่อไปและคอนเสิร์ตใหญ่ที่เขาขึ้นนี่คือเป็น
คือคอนเสิร์ตจบเลยฮะ
คอนเสิร์ตก่อนจบม หก นะฮะ
ใช่ฮะ
ยังไงครับเล่าให้คนดูฟังหน่อย
คือคอนเสิร์ตวันนั้นก็ เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกดีมากๆเลยฮะที่ได้ขึ้นไปร้องให้น้องๆฟัง
รู้สึกฟินนะ
ประทับใจ
อ่าประทับใจ
ที่ได้ดูเรื่องเมื่อเช้า
<laughs> ก็ยังมุก
ยังไม่จบเลยยังไม่ move on กับ พรฮับอีกไอ้เหี้ย
ก็คือร้องจบปุ๊บก็คือลงไปห้องน้ำแล้วก็ไปจัดอีกหนึ่ง step ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมองกูเป็นคนไงเนี่ย เอามันเป็นมุกนะมันเป็นมุก
อ่ามันเป็นมุกที่เป็นความจริงนะ
ก็คือเราได้ปลดปล่อยนะ
อ่า
ปลดไม่หมายถึงในการที่เราได้ไปร้องคอนเสิร์ตเออเราได้ปลดปล่อยความกล้าเราได้แสดงมันออกมาเว้ย
<laughs> โอ้ร้อง แสดงความกล้าออกไป
อืม ก็
ไอตอนตอนขึ้นไปนี่วิ่งวิ่งจากพระรามแปดนะวิ่งมาเข้าโรงเรียนแล้วขึ้นไปบนเวทีอย่างนี้เลยนะใช่ไหม
ไม่ใช่อะไม่จริงอะไม่จริงอันนั้นโลโมโซนิก
ยังไง <laughs> โอ้โหสนิทอ่ะโอ้
อันนั้นเข้ามาจากอะไรนะลำปางนะ
ลำปางฮะ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือตอนเวทีใหญ่นี่คือวิ่งขึ้นบันไดมาวากนะวากวากตลอดทางว่า
ตอนตอนนั้นแม่งโคตรเท่รู้สึกว่าตัวเองแม่งโคตรเท่
โคตรเท่เลยแล้ว
แบบหัวเกรียนอะเดินขึ้นไป
หัวเกียร์นะเราจะเราจะเปิดภาพไหมเปิดภาพไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิดภาพเขา
มึงจะตัดต่อไหมเนี่ยคลิปเนี่ยเหี้ยมึงด้นสดเลย
<laughs> คือวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นบันไดมาแล้ว
วิ่งขึ้นบันไดแล้วอืม
กำลังจะถึงแล้วนะ
แล้วแล้ว
ยังก่อนวิ่งลงกลับมาก็
เออเหี้ยแม่งยังไม่ถึงคิวเลย
วิ่งลงกลับมายังไม่ถึงคิวขึ้นผิดเวทีด้วย ไปขึ้นเวทีนู่นน่ะชิงช้าสวรรค์ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเราเขาขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้ฝากถึงคนดูหน่อยครับว่าทำยังไงให้ได้หนึ่งแสนซับอย่างรวดเร็ว
ไม่มีทาง
ไม่มีนะ
อ้าวก็คือคุณชอบอะไรคุณทำในสิ่งที่คุณเป็นนะฮะ
คุณ อ่าอย่างนั้นเลย
ก็อย่างที่ผมบอกนะยืนเฉยๆเขาก็รัก
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย คือบอกคนดูหน่อยว่า ระยะเวลาที่คุณทำถึงหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนเท่าไหร่หนึ่งแสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นซับนะครับ
ใช่ป่าวะ
ประมาณนี้นะครับหนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแหละเกือบจะสองหมื่น
เอ่อ ประมาณนี้แหละครับเขาใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีครับ
เจ็ด
เจ็ดปีในการหนึ่งแสนนะครับแล้วตอนนี้ยอด
แต่เป็นเจ็ดปีที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากนะฮะทำทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะอืม
ทำไปเรื่อยๆโอ้และยอดวิวสูงสุดของคุณ
สิบล้าน
สิบล้านนะครับสิบล้านคนดูนะครับ
อืม
และมียอดไลค์ทั้งหมด
ให้กูจำขนาดนั้นเลย
<laughs> ประมาณประมาณเอาครับประมาณ
ประมาณแสน
ประมาณหนึ่งแสนนะโอ้โหก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์
dislike อีกยี่สิบล้าน
<laughs> โอ้โหเยอะเกิน และเป็นยูทูบเบอร์คนไทย
<laughs> เยอะกว่าคนดู
ที่มีความสามารถพิเศษ สามารถผิวปากได้จริงไหมครับโอ้โหสุดยอดครับ
นี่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 
ความสามารถพิเศษ เฮ้ย เฮ้ย ดีดนิ้วเป็นด้วยครับก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มีความสามารถพิเศษเยอะแยะมากเลยครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ย
ผมมีความสามารถพิเศษหลายด้านนะ
ยังไง
นี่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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
สุดยอดมากเออผม
สุดยอดเลยครับ
อยากรู้ว่าผมฝึกตั้งแต่ตอนไหน
ฝึกกี่ปี
เมื่อกี้ เมื่อกี้คิดที่อะไรได้กูก็ทำเลยสิ
โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีความสามารถพิเศษหลากหลายมากนะครับ
ใช่ พรสวรรค์ผมเยอะ
พรสวรรค์เยอะแล้วก็พรฮับนี่เขาเพิ่งเข้าไปดูเมื่อกี้เลย ใช่เลย
ไอ้สัส
ก่อนมานี่คือ ไม่รับสายผมด้วยนี่คือกำหำอยู่แน่นอน ตอบไปคนดูว่าใช่ไหม
เยี่ยมหยุดเถอะไอ้สัส
<laughs> แล้ววันคลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมบอกไป
อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะ
อ่า สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อน เจอกัน